สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาต่อกันที่ต้นพุทธศุภโชคนี่พี่น้องจ๋านี่ ที่ยายกบบอกเพื่อนๆว่ายายกบสั่งมาเป็นร้อยกระถางนี่เพื่อนๆจ๋าสั่งมาเป็นร้อยกระถางแล้ว ตอนนั้นเป็นเขาอยู่ในถุงดำน้อยๆเนาะพี่น้องจ๋าถุงดำน้อยๆยายกบก็มาเปลี่ยนใส่กระถาง8 นิ้วน่าจะ8 นิ้วเนาะพี่น้องเนาะมาเปลี่ยนใส่กระถางให้เขาเพื่อนๆดู ตอนนั้นแค่กิ่งเดียวเล็กๆ กิ่งเดียวเล็กๆน้อยๆพี่น้องจ๋ากิ่งเดียวน้อยๆตอนนี้ดูพี่น้องกำลังแตกเป็นพุ่มซึ่งเป็นต้นเดียวกันกับต้นใหญ่ที่ยายกบถ่ายให้เพื่อนๆดูนะนะพี่น้องจ๋าที่เป็นพุ่มใหญ่ๆต้นนั้นเด้อเป็นต้นเดียวกันกับต้นนั้นพี่น้องจ๋าเขาก็จะแตกพุ่มแบบนี้พี่น้องเขาก็จะแตกพุ่มแบบนี้เนี่ยยายกบซื้อมาว่าไว้ถ้ามาเป็น แต่งสวนหรือว่าเพาะพันธุ์พี่น้องจ๋าหรือว่าเป็นพันธุ์ตัดชำต่อไปเพื่อเป็นต้นแม่พันธุ์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะยายกบก็มีแผนนั่นแหละว่าอยากจะทำสวนดอกไม้ขายพี่น้องจ๋าอยากจะทำสวนดอกไม้ปลูกดอกไม้โพดขายนั่นแหละนี่พี่น้องจ๋าเป็นร้อยๆถังเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่เป็นร้อยๆถังเลยกำลังสวยงามออกดอกพี่น้องจ๋าออกดอกสวยงามโตเร็วพี่น้องโตเร็วมากเลยดูดูพี่น้องจ๋าโตเร็วมากเลยเนาะเพื่อนๆยายกบกะบางครั้งยายกบก็มาถ่ายรูปกับเขาเพื่อนๆจ๋า สวยงามเห็นแล้วก็สดชื่นเพื่อนๆเห็นแล้วสดชื่นเด้เพื่อนๆว่าบ่ ในสวนดอกไม้เจ้าของนี่ถ้าเห็นแล้วก็รู้สึกว่าสดชื่นสดชื่นเบิกบานใจเนาะเพื่อนๆเนาะสดชื่นเบิกบานใจว่าเอออย่างน้อยๆนี่แหละคือผลงานของพวกเราเนาะพี่น้องจ๋านี่คือผลงานของเราเพื่อนๆ <laughs> ผลงานของเราในการทำคลิปเนาะเพื่อนๆเนาะในการทำคลิปก็จะได้คอนเทนต์ในการทำคลิป นี่คือสวนสวยของยายกบจ้าสวนสวยๆเด้อเพื่อนๆเด้อสวนสวยๆ ใครสนใจก็เข้ามาชมทักทายกันได้เนาะพี่น้องเนาะเข้ามาชมทักทายกันได้ตอนนี้ก็ดอกไม้กำลังเขียวงามอุดมสมบูรณ์เพื่อนๆจ๋าดอกไม้กำลังเขียวงามอุดมสมบูรณ์ซึ่งก็มีหลากหลายอย่างนี่พี่น้องจะดูถ้ายายกบถ่ายให้ดูมันยายกบจะวางเรียงยาวเลยเป็นกระถางเนาะพี่น้องจ๋าเป็นกระถางทุกกระถางสวยงามเท่าๆกันเบิดเพื่อนๆทุกกระถางสวยงามเท่าๆกันหมดเลยเด้อนี่เห็นบ่ <laughs> นี่ยายกบก็ปลื้มใจเด้พี่น้องจ๋ายายกบก็ปลื้มใจเนาะที่ผลงานของเจ้าของที่ ขุดดินจนเหนื่อย หอบกระถางต้นไม้จนเมื่อยล้าแองแรงพี่น้องจ๋าหอบขี้ดินออกมาจากโล่งปลูกตรงนู้นเนาะตรงที่ยายกบไปขุดดินกองไว้นะเพื่อนๆจ๋านั่นแหละยายกบก็เอามาเปลี่ยนตรงนี้ แต่ว่ายังรอให้เปลี่ยนอีกตั้งหลายหลากหลายกระถางนี่พี่น้องจ๋าบ่ได้มีแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะยังมีหลากหลายหลากหลายดอกไม้ที่ยายกบยังมี ถ่ายไว้ให้เพื่อนๆได้ดูต่อไปเนาะเพื่อนๆจ๋ายังมีดอกไม้อีกหลากหลายสายพันธุ์พี่น้องหลากหลายสายพันธุ์ที่ยายกบยังบ่ทันได้เปลี่ยนดินเนี่ยยังต้องเหนื่อยอีกนี่เลยพี่น้องจ๋ายังต้องเหนื่อยอีก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเพื่อนๆจ๋าว่ามีอะไรต่อไปไปชมกันต่อจ้า